อย่าสับสน ค่าโอนคนละครึ่ง ค่าใช้จ่ายวันโอนคนละครึ่ง มันไม่เหมือนกันนะครับ ยกตัวอย่างเช่น บ้านราคา 3 ล้าน ประกาศว่าขาย 3 ล้าน ค่าโอนคนละครึ่ง กับประกาศว่าขาย 3 ล้าน ค่าใช้จ่ายวันโอนคนละครึ่ง อันนี้คือตัวเลขไม่ตรงกันนะครับ โดยทั่วไปถ้า 3 ล้านค่าโอนคนละครึ่ง ก็หมายถึงแค่ค่าธรรมเนียมโอนอย่างเดียวที่ผู้ซื้อและผู้ขายจ่ายกันคนละครึ่งก็คือฝ่ายละ 1% แต่ถ้าประกาศราคา 3 ล้าน ค่าใช้จ่ายคนละครึ่ง หมายความว่าทุกค่าใช้จ่ายภาษี ค่าธรรมเนียมโอน และค่าอากรหรือธุรกิจเฉพาะ ผู้ซื้อและผู้ขายต้องจ่ายกันฝ่ายละครึ่งหนึ่ง ในกรณีนี้อยากจะแนะนำผู้ซื้อต้องดูประกาศให้ดีๆ และคุยกับผู้ขายให้ชัดเจนว่าค่าโอนจะชำระกันอย่างไร ไม่ใช่กลายเป็นซื้อแพงแล้วคิดว่าซื้อถูก